สิ แน่จริงอ่ะก็รับ
ก็แบบดิ
ตัว มาดิ ต้องเปลี่ยนเพลง
สรุปไม่รับเลย
ไม่รับหรอก
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่คะ พี่จีน่าจะคุยด้วย คิดถึงไหมคะ ถ้าบอกแล้วจะมาหาไหมคะ แล้วคิดถึงไหมคะ
แน็กไลฟ์อยู่นะแน็กไลฟ์อยู่นะ
เอาคุย
แน็กไลฟ์อยู่นะปิด phone ก่อน เออใช่เพลงอ่ะที่จะทำ
เออ
เพลงอ่ะอยากมีแบบท่อนบางท่อนที่เข้าไปในเพลงด้วยไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ ได้ได้อยากมีคำว่าแบบซอ number one in coupon ในเพลงด้วยได้ไหมเนี่ยที่โทรมา ได้อะเห็นไหมได้โอเค
เอาแล้วหนูอะ แล้วหนูอ่ะ แล้วหนูอ่ะ เลือกเพลงไหนคะ
ไลฟ์คนดูเยอะมากว้าวไลฟ์คนดูเยอะมาก
อะไรนะคะ เออไปคุยกับพี่จีน่าไป แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
มึงคนเขามาก เข้าใจยัง เข้าใจยังที่ข้าบอกว่าเขาไม่ได้จีบข้าเข้าใจยังทีเนี้ย เข้าใจยังคนที่ดูอยู่ เข้าใจยังตอบ ตอบค่ะ เข้าใจยังที่ข้าพูดไม่ได้ เข้าใจหรือยัง